สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะนะชาลิติ นะครับสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชันษา ล้านล้านประจำในวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภให้กับคุณ นะครับแห่งความร่ำรวยมาแล้ว นะถ้าคุณดวงคุณมีบุญนำพาวาสนาส่งขอให้คุณนะถ้าคุณหลับตาซื้อเนี่ยยังไงก็ถูก ถ้าดวงคุณมาถึงเต็มที่อยู่แล้ว นะครับอย่างที่ทุกๆคนรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมก็จะมีอยู่2ช่วง มีช่วงอะไรหุ้ย นะถือว่าเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นมหาเศรษฐีได้ในช่วงข้ามคืน คุณจะมีโชคลาภใหญ่นะสิ่งที่สำคัญเลยบุคคลที่จะมีโชคลาภเป็นมหาเศรษฐีแล้วเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุข นะครับร้องรำทำเพลงกินอิ่มนอนหลับพูดแต่ในสิ่งที่ดี หรือทำตัวเองให้ตนุเป็นลาภะ นะครับตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ นะถ้าในดวงชะตาใครเนี่ยนะคุณไปซื้อของร้านไหนเนี่ยร้านนั้นขายดี ประสบความสำเร็จสิบอกให้นะในดวงชะตา นะครับพอคุณมามีความสุขแล้ว นะครับคุณก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมตัวเลขที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาก็เข้า นะทั้งมหาสมุทรใต้มหาสมุทร <laughs> อย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญเลยคุณจะต้องไปซื้อ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใบสองใบหรือซื้อตามกำลังของคุณไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่จนล่มจมนะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นแบบน้ำจิ้มได้นะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขเดี๋ยวก่อน ตัวเลขเด่น ตัวเลขเด่นในช่วงวันนี้ นะ ก็จะมีให้คุณดูตามบนหน้าจอ นะครับก็จะมีตัวเลข3 6แล้วก็9นะ3 6แล้วก็9นะครับ ถ้าในดวงชะตาประจำวัน ทั่วๆไป นะก็จะมีเลข5กับเลข8ก็ได้นะครับสามารถที่จะ เสี่ยงโชคลาภได้นะ แล้วก็จะคุณจะใส่สีเสื้อประจำในวันนี้จะใส่สีอะไรดี นะครับก็ใส่สีส้มนะสีส้มสีหมากสุกได้ นะครับจะนำโชคลาภมาให้กับคุณ นะให้เว้นอย่าใส่สีขาวนะ สีเหลืองวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับในดวงชะตาให้ใส่สีส้มได้นะครับในดวงคุณ แล้วก็ให้ไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลซึ่งดูเป็นคนที่ผิวขาวหรือขาวเหลืองก็ได้นะครับเป็นคนที่ดูมีความรู้นะ วิชาการเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่นชอบดูหนังสือพระ <laughs> เต็ม นี่นะดวงมงคลเนี่ยถ้ามีลอตเตอรี่วิ่งมาหาคุณขับรถมาเนี่ยนะ ขับแลมโบกินี่มาขายลอตเตอรี่กับคุณให้คุณโบกโบกโบก ซื้อลอตเตอรี่กับเขาอันนี้แหละแหมเขาเรียกว่าลาภะวิ่งเข้าหาคุณ นะอย่างเต็มที่ประสบความสำเร็จ นะครับอาจารย์ก็บอกถึง อะไรนะ สีเสือตัวลงตัวเลขอะไรก็บอกไปแล้วนะครับนะก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามนั้นคุณจะได้มีโชคลาภนะครับในส่วนของ ตามสีของดวงจีนโป๊ยหยีสีเถียวนะอยู่คุณรอติดตามช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ว่าคุณใส่สีอะไรนะครับที่คุณจะได้โชคลาภในวันนั้นนะครับ นะรอนิดนึงใจเย็นๆนะครับต่อมานะครับมาพูดถึงนะตัวเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลประจำในวันนี้นะครับวันที่16กรกฎาคม2567นี้ว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภและตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภ ให้กับคุณบ้าง นะครับในวันนี้เนี่ยนะ คนที่จะเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภคือราศีอะไรเอ่ย นะครับราศีหลักแห่งโชคลาภในช่วงวันนั้นเนี่ยก็คือชาวลัคนาราศีตุลครับ ชาวราศีตุลคุณยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะ ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับให้ได้รับโชคลาภ และเป็นบ่อเกิดความสำเร็จเครดิตชื่อเสียงของคุณเป็นอย่างดี แหมแสดงว่าเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่นะ โดยฟังคลิปของอาจารย์ <laughs> ร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ก็จะมี1 7 8 9 8 7แล้วก็79นะอ้าว79มาอีกแล้วเหรอ คุณไม่ต้องซื้อก็ได้นะ79เนี่ยอาจารย์ซื้อเองนะ <laughs> โดนแล้วซื้อลอตเตอรี่กินมาหลายหนแล้วนะ <laughs> นะ ไม่ต้องตามนะใครจะตามก็แล้วแต่ไม่ต้องตามนะเดี๋ยวอาจารย์จะซื้อ79เองนะ คุณก็ไปซื้อเลขอะไรก็สุดแท้แต่นะตามที่ใจคุณชอบนะครับอันนี้ต่อมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คนราศีเมษเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านการงาน นะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคอย่างไม่คาดฝัน ตัวเลขของชาวราศีเมษเนี่ยของคุณเนี่ยก็จะมีเลข7นะครับส่วนเลขแอบก็คือเลข8ของชาวราศีเมษคุณไม่ต้องอะไรมากมายเลย7887 7887เอาตามนี้ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอานะครับเอาแล้วกันนะตามสบาย ต่อมาชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภวิ่งเข้าหาเต็มๆคุณอยู่แล้ว เพราะในตลอด1ปีเนี่ยดาวลาภะเนี่ย นะครับกุมรักคุณ โชคลาภจะวิ่งเข้าหาคุณเสมอ นะเพราะฉะนั้นเร่งในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณเนี่ยดีด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลกำไรและรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตาคุณจะมีโชคอยู่แล้ว นะครับปีนี้กอบโกยซื้อลอตเตอรี่ให้ดีๆนะให้ถูกๆ <laughs> ของคุณเนี่ยพี่ สีกุมรักนะ งวดนี้สีกุมรักขอให้โชคดี ตัวเลขของชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณก็จะมี89นะครับ8998 898 8998นะ แล้วก็เผื่อไว้หน่อยนึง8668เพราะกัน เลข9มันดันตีลังกา กลับหลังนะ เนี่ยนะดักซื้อลอตเตอรี่นะอย่าลืม ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่คุณจะมีโชคไม่คาดฝัน นะตัวเลขของคุณก็มีเลข7ส่วนเลขแอบก็คือ0 5แล้วก็3นะครับเพราะฉะนั้นคุณจับคู่เนี่ยเอาเลย70 75 73เนี่ย ตามสบายของชาวราศีเมถุน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยลาภะคุณก็กุมรักนะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงคุณก็จะมีโชคลาภวิ่งเข้าหา นะครับแต่คนกรกฎเนี่ยคุณมีดาวเกตเล็งลัคนา นะคุณจะมีโชคจากความฝันเหมือนกันถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ตามตัวเลขความฝันของคุณ อันนี้แหละโชคของใครก็ของคนคนนั้น นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมี0 5 3 82 นะให้คุณเนี่ยจับคู่ได้เลยตามสบายตามที่คุณชอบนะครับตามที่คุณชอบแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบใจเลขนี้ แสดงว่านั่นคือโชคของคุณนะ ต่อมา ชาวราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะดวงชะตาคุณในช่วงจังหวะนี้เนี่ย ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดวงคุณเนี่ยพูดเนี่ยอะไรลอยๆออกมาเนี่ยมักจะแม่นมักจะตรง นะครับดวงคุณถ้าพูดตัวเลขอะไรลอยๆออกมานะพูดแบบมั่วๆเนี่ยให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่เลย นะครับเช่น 8778 8998 7997 อย่างเงี้ย คุณไปซื้อเอา ตามสบายนะเลขของคุณจะประสบความสำเร็จใช่ไหมเอ๊ะ เลขอะไรวะไม่รู้นะ <laughs> มาคิด <laughs> นะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะไปซื้อเลขตามนั้น หรือถ้าไม่อย่างนั้นของคุณเนี่ยก็146 146ของชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ย นะครับ ก็สามารถให้วันเนี้ยให้คุณเสี่ยงโชคพอประมาณก็พอไม่ต้องเยอะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนกันเนี่ยให้คุณทำอารมณ์เนี่ยให้มีความสุข นะครับเข้าไว้จะดีในดวงชะตาของคุณ นะคือตัวเลขของคุณมีให้เลือกเยอะนะ ให้คุณจับคู่เลยตามสบายเลย คุณก็จะมี614แล้วก็มี9แล้วก็มี053เนี่ย ไอ้ตัวเลขกลุ่มพวกเนี้ยนะครับให้คุณจับคู่เอา แล้วก็เลือก นะจากใจที่คุณชอบ อันนั้นแหละถ้าคุณชอบเลขไหนนั่นก็คือโชคลาภของ ชาวราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย คนราศีตุลอย่างที่บอกไปตอนต้นเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จอยู่แล้วเครดิตชื่อเสียงมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ย ของคุณก็จะมี17 89 87 แล้วก็79ของชาวราศีตุลนะครับแต่ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ต่อมาราศีพิจิกโอ้โหพิจิกเนี่ยนะคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วโชคลาภความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลสายมูให้เต็มที่คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะคุณเนี่ยมีดาวพฤหัสเนี่ยเล็งเป็นจุลจักร จะมีเงินเข้าหาคุณอย่างไม่คาดฝันเลยนะ วิ่งเข้ามาฟ้าบอย่างรวดเร็วตลอด1ปีนี้ไปจนถึงพฤษภาปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้โอกาสที่ดีๆนี้หลุดลอยมือคุณไป นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภและความสำเร็จ ตัวเลขของคุณก็จะมีตัวเลข8ใช่ไหม มีเลข8แล้วก็มี4 6 1นะครับเพราะฉะนั้นให้จับคู่ได้เลยตามกลุ่มตัวเลขนี้ เช่น8 4 8 6 8 1ประมาณนี้ของชาวราศีพิจิกนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยโชคลาภจะหมดเปลืองไปกับต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับนู่นนี่นั่นแต่ให้คุณเสี่ยงโชคพอประมาณก็ได้นะครับ เอานี้ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องอะไรมากมาย ซื้อ92กับ79 92กับ79ซื้อลอตเตอรี่2ใบเนี่ย ของชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่แล้ว นะครับ ตัวเลขของคนมังกรเนี่ยคุณก็จะมีเลข2 0 5 3 2 0 5 3นะครับให้คุณจับคู่ได้เลยตามสบาย นะเช่น2 0 2 5 2 3ประมาณนี้ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมานะชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภวิ่งเข้ามาที่บ้านคุณเป็นอย่างดีนะ ให้คนราศีกุมคุณสังเกตไว้ ถ้ามีใครปั่นจักรยานมา ขายลอตเตอรี่ หรือขับแลมโบกินี่มาหาคุณให้คุณโบกโบก แถวบริเวณบ้านคุณน่ะ จอดจอดจอดเว้ยจะซื้อลอตเตอรี่ อย่างเงี้ยใช้ได้ ในดวงชะตาของคุณ ตัวเลขของคุณก็จะมีไอ้ตัวเลขหนึ่งนะ ของคุณราชาวราศี กุมเนี่ยแล้วก็จะมี79 87นะก็เอาอีกสักหน่อย89กลุ่มตัวเลขประมาณนี้ของชาวราศีกุม ให้คุณไปเลือกเอาตามตัวเลขที่คุณชอบนะครับถ้าคุณตัวเลขชอบคุณเลขไหนอันนั้นน่ะก็คือโชคของคุณดีที่สุด ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับ คนราศีมีนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะดาวเกตยังอยู่ภพลาภะ นะครับให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือหรือขอพรจากองค์พญานาคก็จะเป็นมงคล ตัวเลข9ก็จะนำโชคลาภให้กับชาวราศีมีนเป็นอย่างดี ตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข919496 919496นะครับส่วนตัวเลขแอบคุณก็จะมีเลข7 7มันแอบอยู่ เพราะฉะนั้นก็เอาไปสักตัวคู่หนึ่ง87ของชาวราศีมีน นะครับ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึง ตัวเลขแอบของวันจรประจำในวันนี้16กรกฎาคม นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณก็จะมีตัวเลข79แหม เดี๋ยว79อาจารย์ซื้อต่อก็ได้นะลอตเตอรี่นะ คุณไม่ต้องไปซื้อตามนะไม่ต้องซื้อตามนะ แล้วแต่นะ87นะ13 15 01 14แล้วก็16นะครับอันนี้คือเลขแอบของวันจรประจำในวันนี้นะครับโอเคนะครับต่อมาเลยนะมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันเลยนะครับนะหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสาล้านล้านประจำในวันที่16กรกฎาคม2567นะครับตัวเลขที่คำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้ามีความแม่นยำ 95% นะครับเลขที่ออกก็คือเลข แต่คุณเห็นไหม ที่อาจารย์วงไว้เห็นไหม วงวาทินไม่ใช่นะ <laughs> ที่วงไว้เนี่ยชัดเจนที่สุด และในนี้เนี่ยนะมันมีหลุมดำด้วยหลุมดำเนี่ยนะ ไม่มีใครรู้นะมันเป็นเคล็ดลับ นะครับที่อาจารย์ได้พบเจอมา กับตัวเอง8 ปีที่ผ่านมาที่คำนวณเห็นหลุมดำ หลุมดำเนี่ยมันคือการสะท้อน ของตัวเลขนะครับสะท้อนจากดวงดาวมันเจอเฮ้ยเจอมันก็เจอกระจกเงาสะท้อน มันก็คือเลขเบิ้ล นะมีก็ทำอ่ะบางคนถามใช่มฤตยูไหม ไม่ใช่ มันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ นะครับแต่นะมันเป็นเคล็ดลับอันนี้ไม่บอกนะจะเอาไว้ทำอะไรเปิดสอนก็จะบอกลูกศิษย์โอ้โหมันแม่นมากไม่ธรรมดานะอันนี้ ตัวเลขเนี่ย นะครับ ก็จะมีเลข3กับ6 3 6เอาใส่9ไปด้วย เพราะอะไรกัน6 <laughs> เดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะ ตัวเลขก็ประมาณนี้ แล้วก็นะครับตำแหน่งดาวที่ดีเนี่ยในเนี้ยก็จะมีเลข6เป็นเกษตร6ก็น่าจับตาไว้6เลข3เป็นราชาโชคเป็นประเป็นอังคารขี่โค แต่เราก็ดูเป็นราชาโชคก็โอเค เลข3ดาวพฤหัสบดีเป็นมหาจักร นะครับ มหาจักรนะก็อาจจะเหนื่อยอยู่บ้างแล้วก็แล้วแต่นะถ้าใครจะเสี่ยงโชคลาภอะไรก็ตามสบาย นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อาจารย์จับคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกก็จะมี 80% 70% 60% ให้คุณจด 80 กับ 70 ก็พอไอ้ 60 เนี่ยไม่ต้องจดก็ได้หรือจดไว้ดูเล่นเอาไว้เจ็บใจถ้าเมื่อมันออก นะอาจารย์ก็จะบอกให้ไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น 80% ตัวเลขก็จะมีเลข 3 6 39นะ36 39นะแล้วก็66 33 66 33 00มีนะมันมี 31 35 16แล้วก็65นะตามสบายเลยนะครับอันนี้คือ 80% นะเลือกตัวเลขที่คุณชอบแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อมา 70% ไอ้ 70% เนี่ยมันก็จะมี38 0ไม่0ไม่มี38นะ86 34 46 26แล้วก็32นะครับ นะประมาณนี้นะครับ ต่อมา 70% ไอ้ 60% 60% เนี่ยมันก็จะมี87 44เอ๊ะ เห็นไหมหลุมดำเหรอ 87 44 70 84 82 90 81 85 12และ52นะครับอันนี้คือ 60% นะเอาไว้ดูเฉยๆแล้วแต่ถ้าคุณจะไปเสี่ยงโชคก็ตามสบายเลยแล้วแต่คุณนะครับมาพูดถึงตัวเลขแอบจากการคำนวณ ในวันนี้นะครับก็จะมี06 30 37 67ใช่ไหม67นะ ก็เผื่อ79ไว้หน่อยนะ <laughs> อยู่เผื่อมัน โดดขึ้นไปข้างบน ก็จะมี47 80 10 50 92แล้วก็02อันนี้คือเลขแอบนะ ต่อมานะครับจะมาถึงเลข3ตัวไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังก็ตามนะ ก็จะมีเลข736 205 421 389 379 498 579 988นะครับตามสบายเลยนะส่วนรางวัลที่1ใครจะซื้อก็ซื้อนะ <laughs> ถ้ามันมีนะ 748360 748360แล้วก็367165 367165แต่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศีนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา ล้านล้านประจำในวันที่16กรกฎาคม2567นะครับเพราะฉะนั้นใครไปซื้อ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วกัน นะไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะครับสาธุอาหังปิสาโทอาหังปะริโจโรปิริสาโทติประสิทธิเตระเมสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จ รวยนะครับแต่เดี๋ยวลืมไปแหมไม่ได้ลืมบอกเห็นไหมนึกออกขึ้นมาแล้วถ้าใครยังดูทันนะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้บอกของจีนเลย <laughs> สักครู่หนึ่งแหมไม่ใช่บางคนตีตั๋วไปแล้วนะคุณหมดโอกาสเสียโอกาสเลยนะ วันที่16นะครับ วันนี้เป็นวัน เป็นธาตุทอง นะครับเป็นวัน ทองเป็นทองซิงซิงนะซิงจีนะครับวันนี้วันงูไม่ถูกกับไห ไม่ถูกกับหมู นะครับเพราะฉะนั้นพูดถึงโชคลาภเลยโชคลาภมาทางทิศ ตะวันออก ตะวันออกเนี่ย ก็ไม่พ้น7997 ใส่4ไปด้วยนะ แล้วก็วันนี้ นะครับ ทิศโชคลาภอย่างที่บอกก็คือตะวันออกนะ วันนี้เป็นธาตุทองเพราะฉะนั้นให้ใส่ สีแดง นะครับไฟเผาทองถือว่าเป็นโชคลาภ นะให้คุณใส่สีแดงไปเลยจะมีโชคประสบความสำเร็จนะครับไปเอาเงินจากฟ้านะ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศีถ้าอะไรสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ